สวัสดีด้วยนะครับผมวันนี้ก็อยู่กับ Mars Gamer ที วี เช่นเคย แล้วก็กับน้องเก่งอีกแล้วนะครับ <laughs> ก็อยู่กับเกม Minecraft ผมเวอร์ชัน
ผมอาจจะไม่ได้มาเล่นบ่อย
ศูนย์จุดสองจุดหนึ่ง Alpha Boot เก้า หรือว่า Minecraft Edition นั่นเอง วันนี้เราก็อยู่กับ map อะไรครับคุณเก่ง
ไม่รู้ครับ
เอ่อโอเค กูไม่เล่นละ
<laughs>
<laughs> map ที่ map นี้มีชื่อว่า Run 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 นะฮะ Run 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 map อะไรวะแบบวิ่งวิ่งวิ่งนะฮะ
ถ้ากูวิ่งอย่างเดียวใช่ไหมครับเนี่ย
ใช่ครับ ก็คือนะฮะ map นี้นะครับ ผมจะอธิบายก่อนป้ายนะ วิธีเล่น map นี้ก็คือ วิ่งไปเอ่อวิ่งไปฝั่งนู้นคุณเห็นไหมฝั่งนู้นนู่นที่มีป้ายอยู่ตรงฝั่งนู้น
เห็นครับ วิ่งไปยังครับ
อย่าเพิ่งครับ ให้วิ่งไปฝั่งนู้นนะฮะ โดยไม่ตายนะครับ ก็คือ
มันจะตายได้ไงอ่ะ
ต้องวิ่งให้ถึงที่
อุ้ย
คุณ เอ้ย คุณถอยมาก่อนอย่าเพิ่งไป
โอ้ย
คือก็คือ
มดเอาไว้ครับ
ไม่ได้หึผมผมปิดเหรอ เออใช่เนาะเปิด โอเค เขาบอกว่ากฎเขาก็มีอยู่สองข้อนะคือ ห้ามทุบบล็อกต่างๆ แล้วก็ห้ามฆ่า skeleton นะครับ
ไปยัง
ซึ่งอ้าวคุณเก่งอยู่นะ
อยู่นี่ครับ
อ๋อ คุณคุณเก่งหรือว่าใครจะไปก่อนนะฮะ
ผมว่า
อ่า ไปเลยฮะ วิ่งวิ่งไปตรงนู้นนะฮะ ห้ามตายนะฮะ <laughs> ห้ามตายนะฮะ เฮ้ย เราได้ไงวะ อ๋อ
เอ้ย ลืมของ
เฮ้ย อุ้ย
เร็ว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 ช้าช้า
โอเค
ไปไหนต่อครับ
เฮ้ยเดี๋ยวฮะ สักครู่นะฮะ เดี๋ยวกับผมมานะฮะ แป๊บหนึ่ง โอเคนะผมมาตอบเลยนะครับ อ่า นี่เราก็วิ่งมาถึง เอามาอ่านดีกว่า แมปสร้างโดยนักเกาวีอปิกแตงคุณที่แล้วก็กดไลค์ให้แบบนี้ด้วยนะ
ทำไมมันง่ายจังล่ะครับ
ถ้าอยากเล่นอีกก็เล่นใหม่ได้นะ อ่า เราแบบนี้มันสั้นๆนะ เราก็จะทำการวิ่ง อ่า มาดูกันว่า <laughs> คุณเก่งคุณเก่งดิ นี่ดูผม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 อุ้ยอุ้ยดูผมดูผมอุ้ยอุ้ยเอ้ยไม่ไม่ มันโหด
โอ้ตาย
มันโหดจัดอะอีโยกระโดดต้องวิ่งกระโดดฮะต้องวิ่งกระโดดถึงจะรอด เย่รอดแล้ว
โลตัสเหรอไม่ไปเองเลยพี่มาไปว่าโลตัส
ไม่เป็นไร
ผมไม่ไปเห็นเนี่ยจะเล่นเลยพี่เล่นอื่นนะ
ครับผม
เออเก็บไม่มีแมป
เอ้ยคุณเก่งคุณเก่งออก
อือ
ออกทำไมผมแคสอยู่
อ้าวไม่รู้ครับ
เออ ออกตรงนี้ไม่เป็นไร
อย่าแค่
อ่าวิ่งอะผมรอดแล้วอีกตาหนึ่งชนะอียาอยาอย่าทำหนูเลยอย่าทำ
ผมไม่โดนยิงเลยนะครับเนี่ยดู
อุ้ยรอดแล้วเย่ชนะ
ดูผมดิเนี่ย <laughs> รถแค่เนี้ย
อ๋อ
ยังครับ
เนี่ยผมรอดแล้วฮะวิ่งมารอบหนึ่งคุณเก่งคุณเก่ง แบบมันโหดมากเลย อุ้ยใครเนี่ยใครเนี่ย
ตีผมทำไมครับเออ
โทษโทษโทษเอ้า
อ่ะตายกูตายไปจังครับ
ตายเลย ตายอ่ะอ่ะเอาไปฮะเอาไปเลยเอาไปเลยเดี๋ยวผมไปก่อนนะ
อยากตายครับ
ดูมันยิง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 โอ้โห
ดู พี่ยังไม่ตายเก่งตายเพราะข้างหน้า
อ๋อคือใครนำก็ตายใช่ไหม
ไปดิ
ไม่คุณไปก่อนอะไรเลยผมคุณไปก่อนดิ ไม่น่านำเลยไม่น่านำเลย
อาตาย
อุ้ยโทษ
เออ จบยังครับ
ไปต่อแล้วโว้ยโอ้ยโอ้ยโอ้ยอย่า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 
อ่าเอไอหน้าไอหน้าไอหน้าโอ้ยโดนยิง
โอ้ย ดูคุณเก่งนะอุ้ยยิงยิงอ่ะเออจะผ่านแล้วอะ
ตาย
เราต้องรอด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 เราต้อง
นี่ผมรอด
เฮ้ยเราจะกดทำไม จะกด
คุณครับ
จะกดนั่งยองๆทำไมเนี่ยโอเคไปเองก็ได้
ไปเล่นแมปอื่นกันดีไหม
เดี๋ยวฮะเอาเอาอีกรอบนึงฮะเพื่อความสนุกฮะอุ้ย โอ้โห
ดูมันยิงตายหาคาบนเตียง
โอเคฮะเหลือสามหลอดครึ่ง อุ้ยอย่าอย่า โอเคครับสำหรับคลิปนี้
อ้า
เอาอีกสักรอบหนึ่งเนาะ ให้คุณเก่งมาเกินมาก่อน
พอแล้ว
อ่ะมาแข่งกันฮะยืนนี้ดิยืนอยู่เออยืนบล็อกเนี้ยเนี่ย
หนึ่ง
เออขยับไปทางขวาหน่อยขยับไปทางขวาหน่อย ขวาอีกขวาอีกนิดพอพอพอ อ่ะเตรียมตัวนะฮะ หนึ่ง
หนึ่งสองสาม
สองสาม
เอ้ยผมติดล่อง
อุ้ยไม่ไม่เราต้องถึงเราต้อง อุ้ย
ติดโดดตายไปเลยตาย
เดี๋ยวตั้งยิง เฮ้ยคุณเก่งคุณ เมื่อกี้ถือว่าเอ้ยคุณต้องวิ่งกลับมาด้วยนะถึงจะชนะ อ่าเอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไอ้คุณอย่าอย่าถ้าถ้าเลยไอ้เนี่ยไอ้เนี่ยเห็นนะไอ้สโนสีขาวเนี่ยสามอันอะ ไม่มีสิทธิ์ตีนะ
โอ้
โอเคปะ
หนึ่ง
เดี๋ยวจะไปเหรอไปเหรอ คุณไปก่อนเลยนะ
หนึ่ง
คุณเลือดเต็มแล้วผมเลือดยังไม่เต็มเลย
สอง
สองเดี๋ยวยังดีรอเลือดเต็มก่อนเดี๋ยวสคริปต์ก่อนโอเคครับมาต่อกันเลยหลังจากรอรีเลือดรี พร้อมยัง
หนึ่ง
หนึ่ง สอง
เอากดช้าไว้ผิด
ไปแล้วไปแล้วไปแล้ว เออ
เออเออ
คุณตายไหมตายรอดตาย
ตาย พอแล้วครับ
อ่ะพอแล้วพอแล้วจะตีผมทำไมโอเคครับสวัสดีขอตัวลาไปก่อนนะผมโอ้ยเอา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 เอ้ยเอ้ย
เอ้ย
เอ้ยอย่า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 
ยิงมันอ่ะ
โอเคครับขอตัวลาไปก่อน